สวัสดีครับ ผม Marvin Gamer นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับผมใน map ที่ชื่อว่า Wayfort ใน Roblox นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูรถคันใหม่ของผมในเกมนี้นะครับผมนะ ผมได้เปลี่ยนรถคันใหม่แล้วนะ แต่ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ย มันได้เอารุ่นเดิมของผมเนี่ยเป็นตัว สองพันสิบสี่ ออก แล้วก็เอาตัว สองพันยี่สิบ มาใส่แทนนะ แต่นี้ก็เป็น Ferrari เอฟ แปด นะครับ
Wow.
ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย ตัวรุ่นมันเนี่ยใช้ชื่อเหมือนของจริงเลยนะ แต่ยี่ห้อนี้คือแบบปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ มีการลัดเลาะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องก็แรงกว่าคันเก่าอยู่นิดหน่อย นี่ เออดีดีดีครับ ว้าว เป็นไง ใช้ได้แต่ใช่ไหมครับเนี่ย ไม่รู้มีคนเล่นเยอะหรอ แต่อาจจะแข่งแดร็กให้ดูนะว่าคันเนี้ย รู้สึกคันเนี้ยก็ความเร็วก็เยอะกว่ารถคันเก่าครับ กดถ่ายคลิปไม่ดูเลยครับ รถปี สองพันยี่สิบ กดเลยไม่เป็นไรผู้ชม ดูเฟอร์รารี่ไปก่อนก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถของผมคันเก่ากับคันใหม่ จะได้อะไรขึ้นมาบ้างนะไปดูกันเลยครับ เฮ้ยทำไมไม่เข้า เกมบั๊กปะเนี่ย เออ โถเอ้ย ไม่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 เอา ไม่เอา ไม่เอาอย่างนี้ แย่แล้วคุณผู้ชม สงสัยอาจจะต้อง reset ใหม่มา ลองดู reset ป้าบรั้ว Ferrari เอฟ แปด สวยจังโอเคมาแล้ว ลองเข้าใหม่เลย นี่นะ คุณผู้ชมจะประมาณนี้เลยนะครับป้าบ นี่เข้าได้แล้ว นี่คันเก่านี่อะไร top speed ที่ สองร้อยสี่ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ส่วน ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ก็ สองจุดเจ็ด วินาทีนะครับ ส่วนคันใหม่ อ่า สองร้อยสิบเอ็ด อ่า เยอะกว่าคันเมื่อกี้อยู่ เจ็ด ไมล์นะครับผมนะ ส่วน ศูนย์ถึงหกสิบ ก็ สองจุดเจ็ด วิเท่ากัน นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นแบบรถที่ดีเลยในเกมนี้ ดูซิคันนี้เท่าไหร่ลาเฟอร์รารี่ โอ้โห สองล้าน เฮ้ย แปดหนึ่งสอง เอ้ย สามแสน แล้วก็ช้ากว่าคันเมื่อกี้นะ การเร่งเนี่ย ไม่เป็นไรแต่มันอาจจะแบบดูดีกว่านะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ว้าว นี่นะครับ รถแรงนะครับคันนี้เปิดไฟเลี้ยวดิปึ๊บ อ่า เกือบชนต้นไม้นะชนชนโอ้โห มันขับนะ ดูภายในโอ้โหภายในนี้ไม่เก็บรายละเอียดเลยครับ เก็บแค่เบาะนะให้มันเป็นรูปทรงสปอร์ตนะแต่ แผงคอนโซลคอนโซลนี่คือโล่งโจ้งเลยดำๆเลยทึบๆก็ประมาณนั้นนะเกม แต่จะว่าเก็บรายละเอียดดีกว่าเกมอื่นนะ ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับเกมนี้ Wayfort เปลี่ยนสีรถดีกว่าผมรู้สึกว่าสีเนี้ยมันธรรมดา สีที่เป็นแบบ original ของรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินแหละเนาะ นะในเกมนี้มันเป็นสีขาวแล้วเดี๋ยวผมขอหาบรอนซ์เงินก่อน dark grey ไม่น่าใช่ สีนี้ก่อนเดี๋ยวลองดู ก่อน น่าจะเป็นสีเทา ลองเอานี่ไง silver เอ้ย ใช่เลย นี่ เรียบร้อยครับ อุ้ยชนเสาไฟ น่าเสียดายนะที่ไอ้ห้องตรงนี้เขาปิดทึบไปนะจริงๆมาเอารถไปจอดได้นะเป็นไฟสว่างนะ ไอ้รถใครเนี่ยโอ้โห Honda Accord โอ้โห สุดๆเลยคุณผู้ชม
Okay. Yeah.
เป็นรถที่แบบ นะ เป็น Accord ตัว ก่อนปัจจุบันนะครับเนี่ย ในบ้านเราก็เห็นกันเยอะอยู่นะ ผมเห็นที่ไรก็รู้สึกแบบนึกถึงเกม Wayfort เลยเนี่ย เพราะได้ Accord รุ่นนั้นนะรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่คนใช้เยอะ เห็นบ่อย อันนี้อะไรโอ้ยรถคว่ำโถเอ้ย ทำงี้ได้ไงเกาะติดไปครับ อาร์ แปด ใช่ไหมนั่นเมื่อกี้ได้ เห็นไหมเอาขึ้นไม่ไหวโอ้ รถไม่แรงนะรถซื้อแกงก็ต้องทนไปโอ้ย รถซื้อได้มากกว่าแกงนี่เกือบชนเสาไฟแล้วครับ เกือบไปแล้วใช่ไหมล่ะตูม แมปนี้เล็กนะครับผมแมปเกมนี้ก็เล็กอยู่ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จอดก็ไม่มีคนแข่งกับผมเลยนะ ไม่เป็นไร มาดูรถรอบๆกัน นะครับ ทำไมแบบ Honda Accord นั้นทำไมเขามันแหว่งๆอ่ะคุณผู้ชม เห็นไหมเออมันแหว่งๆนะ เอาจะแข่งอ่ะโอ้ย โถเอ้ยเอาใครเนี่ยหมวก ทะลุนอกรถนั่นแหละโถเอ้ย Honda Accord อย่าพึ่ง ใจเย็น Honda Accord อาชนเสาไฟจนได้ครับ นั่นไง นั่นไงจนได้ โอเค ไม่เป็นไร อืม เก็บรายละเอียดเครื่องยนต์ก็แบบรูปร่างเหมือนนะ แต่อาจจะไม่ได้แบบเก็บแบบลวดลายของฝา ครอบห้องเครื่อง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆรถคันนี้กัน ว่ามันจะเป็น ยังไงนะครับ ไฟหน้าก็แบบ จะออกเหลี่ยมๆนะ ไม่มนๆแล้วนะครับ รุ่นนี้นะ เป็นรุ่นใหม่ โอ้โห ข้างใน นี่เป็นไฟท้าย มีท่อสองท่อ เครื่องยนต์วาง กลางมั้ง ไม่รู้วางกลางวางหลังไม่แน่ใจ แต่ไม่ใช่วางหน้าแน่นอน โอ้ คาลิปเปอร์เบรกสีแดง อันนี้เปลี่ยนได้นะ สีในเกมนี้ นะครับ เดี๋ยวจะไปดูก็มีสีให้เลือกเยอะเลย น่าจะเหมือนกับสีแบบตัวถังรถนี่แหละนะ เนี่ย เปลี่ยนสีล้อก็ได้แต่ผมไม่ชอบชอบสีนี้ รถมันติด โอ้ไม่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  ตายตายตายรถติดแล้ว ไอ้ความ อืม เอาเฮ้ย เออ เขาบอกคุณขับเซ่โธ่ มันติด มันติด โอ้โห ทะลุนอกแมป แย่เลยคุณผู้ชม อืม โอเค หลุดออกมาข้างนอกแล้ว มา เรามาดูกันว่ามีสีอะไรแจ่มแจ่ม นะครับ เพื่อวิจะแปล อันนี้ก็จะเป็น คาลิปเปอร์ color นะ เปลี่ยนสีได้นะ เอาสีสวยๆสี สีน้ำเงิน เอ้ย ก็ธรรมดาให้ต้องสีแดงสิ ถึงจะเข้ากับคันนี้มา เกมนี้ก็แบบดีนะ แต่น่าเสียดายยังอัพรถแบบ อัพพวกความแรงรถ ว่าแบบใส่สปอยเลอร์ใส่อะไรไม่ได้นะคุณผู้ชม อันนี้ผมคิดว่าใช้ได้ tuning garage คิดว่าจะจูนรถได้แต่มันใช้ไม่ได้เขาทำมาเพื่อ โอ้ ตอนนี้ผมก็มีบ้านในเกมนี้นะแบบจับจองตามใจฉันเลยนะ เกมนี้ สุดยอดใช่ไหมนะครับ นี่นะ โอ้โห ขับรถต้องระวังนะตรงนี้ เคยโดนมาแล้วแยกนี้ อืม สุดยอดไปเลย เนี่ย เอ๊ะ จำไม่ได้แยกไหน โอ้ นี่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 ทางนี้ทางนี้ โอ้ยนั่นไงกล้อง นี่หลังนี้เลยครับ ดูสิ ขับเข้าไป อืม ขาวจั๊วะเลย นะ ไป ขับทางเดิมกัน และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ